มาเที่ยว สวนสัตว์ บึงฉวากนะครับ มาเที่ยวนะครับ ครับ นี่ครับ มาเที่ยวบึงบึงฉวากนะครับบึงฉวาดวัน อันนี้วันนี้อันนี้กรงแรกที่มาดูว่าเป็นสิงโตฮะสิงโต อันนี้คือสิงโตสิงโตครับสิงโต Lion Kingdom สิงโตตัวใหญ่ นี่ครับ สิงโตนอนอยู่อะนอนอยู่ ตัวเบ้อเร่อเลยครับสิงโตโอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ใหญ่มากครับ นี่นะครับสวนสัตว์ โอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวตัวใหญ่ ครับมาดู สวยนะครับเป็นบึงมานี้เป็นวัน ไม่ร้อนครับ อันนี้ตัวหนึ่งนอนอยู่ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไลเกอร์ไลเกอร์ อ๋อไลเกอร์นะครับอันนี้คือไลเกอร์ เสือที่เกิดจากสิงโตตัวผู้ผสมพันธุ์กับเสือโคร่งตัวเมียอ๋อ นี่ครับ ไลเกอร์นะครับตัวไลเกอร์ ตัวใหญ่ครับไลเกอร์ ครับเดี๋ยวรุ่น ไปดู สัตว์แอฟริกาเกอร์นอน อืม มา กรงเสือโคร่งครับอันนี้เสือโคร่ง เสือโคร่งนะครับอันนี้ตัวเสือโคร่งตัวใหญ่ครับเสือโคร่ง นี่ครับ เสืออันนี้เสือโคร่งเลย นี่ครับนอน นอนไก่กันเลยครับโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เสือโคร่งตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เออตัวใหญ่ ตัว นี่ตัวใหญ่ ไปดูกันต่อไปนะครับถัดไปเป็นอะไร บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่ค่อยร้อน อืม นะครับ ครับ นอนกันคู่กันเลย ครับนอนคู่ อ่า นี่ตัวนี้ครับโอ้ หาวครับหาว หาว อืมหาว อ่า ไอ้โค้งขาวอ้าวลุกแล้วครับ ลุกเดินแล้วลุกเดินแล้ว โอ้ ลุกเดินแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ เดินละเดินละ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับ นู่นครับ อ่า อ่า เดินไปไหนเอ่ยนี่ครับ ตามไปดูว่ามันเดินไปไหน อ่า โน่นครับโน่นครับ นี่ครับเดินละ เออนี่ครับ อืม นี่ครับ นี่โน่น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  กำลังเดินครับนะ่ะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากเลย
ตอนนี้เรามาดูเสือกำลัง
อ่า เขาจะเดินละเขาเริ่มลาดตระเวนนะ
นี่นี่นี่ เสือนะคะ เสือก็นี่คือสัญชาตญาณของเสือนะคะ
อืม
เสือสัญชาตญาณเขาเขาจะเป็นคนที่แบบเออเขาจะเป็นสัตว์ที่แบบ
โอ้
อ่า ก็ก็เปรียบเปรียบเหมือนคนนะ
อืม
คือเขาจะเสือก็ก็ทำอะไรเขาจะย่องย่องกัน แต่ถ้าได้ซัดปุ๊บก็ซัดเลยนะเพราะว่าเขามี มีขากรงเล็บเป็นอาวุธ
อ่า
เขาก็จะใช้เท้าเขา เข้าซัดก่อนที่จะ เอาเอาเท้าเขาตะครุบก่อนตะครุบเสร็จปุ๊บก็จะเอา เอาเอาฟันหรือเอาปากกัดนะคะ
อืม นี่ฮะ
ก็ อันตรายอยู่ เพราะว่า ตัวเขาไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆตัวใหญ่มากนะคะ
อืม
เขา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 เดินโชว์นะคะ เออ
เดินแล้ววันนี้เสือดำนะครับ
เห็นแล้วถ้าจะเป็นลมนะคะ
เสือดำหรือเสือดาวนะครับ
มาแล้วก็ ที่รักยืนโชว์ได้เลยเนี่ย
นี่ครับนี่
นี่
เสือดำฮะเสือดำ
ที่รักยืนโชว์ได้เลย โอ้โห
ดูคน
นี่โอ้โหยืนโชว์
หอนนะ เอา
ยืนโชว์
อืมเดิน เอาครับเสือดำดูสิงโตเดินนะครับสิงโตเดินเสือดำ
ห้ามเข้าใกล้เลย
ดำเดินตามสิงโตครับ ตัวผู้เลยครับตัวนี้ตัวผู้
เอาข้าว อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ดูเสือกันต่อตัวใหญ่ครับโอ้โหตัวใหญ่เท้าเสือโอ้ตัวใหญ่มากครับ
น่ากลัวมากเลย
ครับ เดินตามสิงโตครับเอ้ยเดินตามเสือเสือ
นี่เสือกับสิงโตนี่เสือใหญ่กว่าสิงโตนะ
เสือโคร่งครับเสือโคร่งโอ้เสือโคร่ง
อันนี้เสือโคร่งขาวปะ
เบงกอลครับใช่ใช่
นี่คือเสือโคร่งขาวนะคะ
โอ้โห โอ้โหจ้องเราเลยครับ
โอ้อันนี้คือเขาเห็นคนนะคะ
เสือ น้อง
เขาเห็นคน
เสือโคร่งเบงกอลฮะ
เห็นคนเขามองถ้ามันออกได้แล้วเฮ้ย
อืม
โอ้
อืม
โห
เดินอีกรอบครับ โอ้โห อ๋อ
เสือ
เสือโคร่งเบงกอลครับ
น่ากลัว
น่ากลัวแล้วครับโอ้โห
น่ากลัวมากๆเลยนะ
อืม โอ้ ตัว นะฮะ ตัวใหญ่
เดินโชว์หุ่นเลยมันเป็น
โอ้ ครับโอ้โห
อันตรายเลย ถ้าไม่มีกรงนี่เรียบร้อย
อ่า จะจะนะครับใกล้
เราตายทั้งคู่
ระยะนี้ครับโอ้โห
ตายอืมตาย เพราะว่าตายอย่างเดียวเลยโชว์หุ่น อืม
แค่เอามือยื่นไปก็จะไม่รอดแล้วครับ
อืม
แค่นิ้วก็จะด้วนเลย นะครับ
อืม
อืม
มันก็มันเดินโชว์เราค่ะ
อืม เดินครับเสือเดิน
อืม อืม
อื
ถ่ายรูปอ่ะ
ม
เนี่ยมีฟันค่ะพี่ต่อ ต่อสังเกตฟัน
ฮะฮะ โอ้
เราสังเกตไหมฟัน
ครับครับโอ้โห
พี่ต่อ
อ่า
พี่ต่อ ต่อสังเกตฟัน
อ่าเห็นแล้วครับ
ฟันยาว ฟันยาว
น่าหวาดเสียวครับน่าหวาดเสียว
ตอนตอนนี้
อืม
มาเขตนี้มา
อืม
พี่เหรอคิดว่าไอ้เขาเขากล้ามาทำ เหรอ
นะครับ ทรายครับน้ำทรายเยอะไปหมดครับ นี่ครับ พวกนี้จะเชื่องครับจะเชื่อง น่ารักครับอันนี้ อันนี้มีมี มีเขาด้วย อ่ะอันนี้เคี้ยวใหญ่เลย นี่ครับเคี้ยวใหญ่เลย นี่ อ๋อ นี่ฮะ หูกวางหู
นี่ถ่ายรูปไม่ไม่ถ่ายรูปก่อนถ่ายไปดูกดตัวนี้ถ่ายรูปทำไมื
สงสารเขาเถอะ อ
ไม่ถ่าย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 เนี่ยถ่ายถ่ายเห็นฟันไหม
ม อ่ะตัวนี้อีก ตัวนี้อีกอ่ะฟันเนี่ย เห็น โอ้โหทำไมไปทรมานอะไรขนาดนั้นเดี๋ยว
ไม่ไม่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ก็ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่ายให้เห็นฟันไงไม่ใช่มันไม่เห็นฟันเนี่ย
นี่ เอาเอาเข้าไปสิสงสาร
ไม่ไม่หมายถึงว่าถ่ายถ่ายไม่ถ่ายตอนที่ให้กินเออถ่ายถ่ายถ่ายเป็นรูป
เห็นแล้วนี่ไง นี่ไงเนี่ย ก็ให้ โอ้โห ทรมานมันตายเลยอย่า
ไม่ได้หอเราปะ
เอา
เออถ่ายถ่ายรูปไหมถ่าย
เอา เอาสิ
ถ่ายรูปเลยเราถ่ายรูปไม่เห็น
เอา ก็นี่ไงถ่ายแล้ว
มันเราขาดเลยมันไม่แดกเลยมันไม่
เออ เอาเอา
เดี๋ยวก่อน ถ่ายถ่ายอืมเอาไปแย่งกันแล้วนี้
อืม
อ่ะมาเปลี่ยนกัน คนละครึ่งไอ้นี่เอ้ยมามามาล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 าเหมือนม้าเลยอ่ะ
อ่า อ๋อ
แล้วลาลานี่ไม่ต่างจากม้านะฟันนะ
อืม
แต่แต่ม้ามันจะฟันใหญ่กว่าไง
พวกนี้มันสั่นเชื่อง
อืม
ครับเรา
ไหนดูกัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อืม
ครับนี่ครับให้ยีราฟนะครับ สูงครับสูง โอ้โหอ่ะ ตัวสูงนะครับสูงฟีด อืม